สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang channel นะคะ กับทางช่อง YouTube นะคะ แอดก็จะมาบอกว่านะคะ ต่อไปนี้ก็จะพยายามลงสูตรให้สมาชิกได้ตามกันนะคะ จะพยายามลงหาสูตรใหม่ๆ มาให้สมาชิกได้ติดตามกัน ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ลง เพราะว่าบางทีก็ เปิดห้อง VIP นะคะ แต่ช่วงนี้ก็ แอดก็ไม่ค่อยได้วางเหมือนกัน เพราะว่าแอดก็ให้ พี่สะใภ้วางให้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลา มันอาจจะมีเวลาแต่ก็ กว่าจะใช้ความคิดแต่ละความคิดสูตรนะคะ แต่ละสูตรมันก็ ใช้เวลา แต่บางทีเราลงคลิปไปแล้ว เราเอามาลงซ้ำมันก็ไม่ได้ แล้วก็กลัวแบนช่องนะคะ กว่าจะได้ช่องมา มันก็ นานพอสมควรนะคะ แอดก็จะพยายามทำช่องให้เติบโตขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะพยายาม ลงให้สมาชิกทุกๆวัน วันละ 1 คลิปนะคะ แล้วก็วันละ 1 สูตรนะคะ สมาชิกก็นำไปใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะ ใช้ได้ปกติเลย แต่ว่ามันก็แล้วแต่ช่วงที่มันจะเดินนะคะ สูตรที่แอดลงมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ สมาชิกสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บ แล้วก็ใช้ได้ทุกวัน แต่ว่า บางคนมาไม่ถูกช่วงมันก็ไม่เดินก็มีนะคะ แต่ว่าเราต้อง test สูตรดูก่อนทุกครั้ง ก่อนที่เราจะลงมือแทงทุกครั้งนะคะ แอดมาแนะนำก็จะเป็น ถ้าเรา test สูตรมันเดิน 3-4 สูตรนะคะ สมาชิกก็ ทบตาม step ได้นะคะ สมมติว่าเราแทง 5 บาทแล้วก็ทบเป็น 10 20 แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่งบของเราถ้าเรางบน้อยเราก็แทง 2 4 6 8 แบบนี้นะคะ บางคนก็จะ รอนานพอสมควรเนาะเอาสูตรแอดไปลองเปรียบเทียบดูกับแอดท่านอื่นดูได้นะคะ ทุกสูตรที่แอดวางก็คือเป็นแค่แนวทางทุกๆสูตรนะคะ ถ้าแอด ทำอะไรผิดไปหรือว่าพูด ไม่สุภาพนะคะแอดก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกๆท่านนะคะ บางทีมันก็เป็นอารมณ์ในการวางเลขของแอดเนาะในห้อง VIP บางทีเลขไม่เดิน มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะ แต่ว่าขอโทษสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ